ก็แบบว่าได้ไปเดทคนที่แบบติดตามดูทุกวัน
눈 앞에 왔잖아.
กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตโลล่านะครับสำหรับวันนี้นะก็อยากจะบอกว่าเราเนี่ยก็จะเป็นการออกเดทครั้งแรกนะครับสำหรับคนที่แบบผมติดตามมานานนะครับทุกที่เขามีอะไรบ้างนะมีแบบ Facebook ไอ จี แล้วก็เว็บต่างๆนะที่เขาทำงานอยู่นะบอกเลยว่าวันนี้นะผมก็แบบว่าได้ไปเดทคนที่แบบติดตามดูทุกวันก่อนจบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยบอกเลยว่าวันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับผมเนี่ยหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราเอากระบะซิ่งคันนู้นนะครับไปแกล้งพี่นิ่มนะครับนางแบบในดวงใจของผมนะฮะแล้วก็ของทีมงานของผมด้วยนะครับก่อนชมคลิปนะก็อย่าลืมไปกดติดตาม ไอ จี ผมด้วยนะครับอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะเอาเพราะตอนนี้เราเข้าไปหาพี่นิ่มกันดีกว่าตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยนะเข้าตามมาดูดีกว่านะเสกประตูเปิดครับนี่ สวัสดีครับ เหนื่อยจริงๆครับวันนี้ก็แบบว่าได้รถจากเพื่อนของผมเองนะใครที่สนใจนะอยากจะติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่ารถมีพร้อมคนขับนะพี่เนาะ มีครับ เรียกว่าเป็นบริษัทของเพื่อนผมเองใครที่อยากจะแบบว่าได้รถนะครับพร้อมคนขับไม่ว่าจะเป็นรถตู้เบนซ์รถโตโยต้าเอาผ่านเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมพี่เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับสำหรับเพจเพื่อนของผมเองนะครับที่สามารถให้ใช้บริการได้ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่ารถช่วงโควิดด้วยใช่ไหมพี่ลดราคาลงนะครับราคาดีมากทุกคนคันนี้ไม่ถึงหมื่นนะต่อวันนะจากหลักหมื่นนะทุกคนเพราะวันนี้เนี่ยผมก็อยากแบบว่าไปสวีทหวานกับป๊อปคอร์นนะครับว่าขายบาร์บีคิวทุกคน บ๊ายบายอ่ะ
น่ารักเนี่ย
ดังนั้นวันนี้เราแบบว่าผมก็อยากแบบไปออกเดทกับพี่หลังจากที่คลิปไปแล้วเนี่ยผมแกล้งพี่ไว้เยอะเออแบบว่าเอากระบะซิ่งไปรับก็แบบอยากจะแบบแกล้งนิดหน่อยเราไม่ได้เจอกันนานไงพี่
อืม นึกว่าโดนแกงจริงๆซะแล้ว
วันนี้ผมก็เลยแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วดูเป็นคนละคนเลยป่ะพี่
กูว่ารองเท้าแพงกว่าเสื้อ
จริงหมดแล้วนะครับ
เราใส่รองเท้ายี่ห้อเดียวกันนะ
ใช่ดังนั้นวันนี้เราก็แบบสินเสมอกันแล้วเราสามารถไปเที่ยวด้วยกันได้วันนี้พี่อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
พี่อยากกินจิ้มจุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปกินแล้วกันโอเคงั้นตอนนี้เดี๋ยวเราออกเดินทางไปที่โรงแรมอะไรนะ
แมริออทใช่ป่ะ
ใช่โอเคงั้นเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยก่อนแล้วเราไปคุยกันนะครับไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บนรถตู้นะครับบอกเลยว่าเป็นส่วนตัวมากเลยนะนี่รถตู้ดีมากนะครับมีทีวีด้วยเปิดได้นะแล้วก็อยากจะบอกว่าตอนนี้เราก็อยู่กับพี่นิ่มแล้วนะครับได้ไฮหน่อยพี่ วันนี้เป็นไงบ้าง หลังจากที่มาทำงานคลิปแรกกับผม
วันนี้ งานสบายเกินไป
ใช่หรอ
ไม่ได้พูดอะไรเลยมึงแย่งพูดอย่างเดียว
นี่แหละก็เลยแบบเว้ยมาพาจะพามาเลี้ยงขอบคุณนะครับล่าสุดผมเพิ่งไปมาเมื่อวานนะก็คือแบบไปกับเพื่อนนี่แหละนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าตอนนี้แบบโอ้โหมันจะเป็นแบบวันนี้เราจะมาเดทกันนะพี่มันเป็นเดทแรกสำหรับผมเลยนะเนี่ยที่แบบว่าสำหรับแบบคนที่ติดตามมามาเดทกับผมนี่เป็นคนแรกเลยเนี่ย
ไปกับใคร เดทเหรอ
ใช่
กูว่าไม่ feel เดทมั้งดูข้างหลังดีมากันกี่คน
เนี่ยมันมีกอขอคอทุกคนดูดิเห็นว่าแบบให้ให้มาให้เขาช่วยถ่ายเฉยๆประมาณเนี้ย
ด้านนี้เลย
ก็ต้องขอบคุณนะสปอนเซอร์หลักวันนี้เลยนะก็คือรถนะครับของที่บ้านเพื่อนผมนะครับคุณทัศน์นะครับก็ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะแบบมาใช้บริการอีกแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะทุกคน
เป็นภาษาจีน
ก็คือตอนนี้เขาลดราคาเยอะมากนะครับก็เลยแบบจัดให้พี่นิ่มสักคลิปอะครับก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตให้ถึงที่ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายให้ดูบรรยากาศนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะไปสวีทอะไรกันวันนี้พี่มีทำงานปะเนี่ยพี่นิ่มอะมีทำงานไหม
มีทำงาน
ทำอะไรอีกอะ
ไลฟ์สดแต่ว่าเอาไว้หลังเที่ยงคืนก็ได้
และส่วนใน Facebook
เฟซบุ๊กชื่อทารินทรภาษาอังกฤษค่
ธนินทร์ภาษาอังกฤษนะครับ
ป่านนี้ไอ้ตรงรอดูแล้วน่ะ
เออเพื่อนผมอะทีมงานผมอะมันแบบติดตามพี่มากนะครับวันนี้แบบวันนี้เนี่ยไอคนเนี้ยไม่ยอมให้ให้ตรงมาเนี่ยคนนั้นอะ
อะไรนะ
นั่ง
เนี่ยเขาบอกแบบอยากมากับพี่นิ่มแบบว่าไม่เคยเจอพี่นิ่มตัวจริงเลย คนนี้ก็เหมือนกันเนี่ยอยากมากับพี่นิ่มเห็นว่าแบบคือมันกว้างมากคือแบบผมไม่เคยนั่งรถที่แบบกว้างอย่างนี้มาก่อนอะคือแบบมันเดินได้ดูดิผมสูงร้อย
มันยืนได้เลยไง
ผมสูงร้อยเจ็ดสิบอะ
เออยืนได้
ก็เหลือประมาณน่าจะประมาณร้อยแปดสิบอะยืนได้สบายรถมันกว้างมากดังนั้นเราสามารถทำอะไรได้เยอะมากนะครับสำหรับรถในรถคันนี้วันนี้พี่นิ่มอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมมีแซลมอนมีเนื้อแล้วก็มีพิซซ่า อยากกินอะไร
กินพิซซ่าแล้วกัน
อุ้ย กินพิซซ่าทุกคน เป็นไงมาแบบ วี ไอ พี อะครับกลับมาเลยครับ
แบบนี้เลย
ถ้าถ้าผัวพี่ไม่ด่าก็โอเคครับโอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนนะฮะดาดฟ้าอันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ขับรถด้วยนะพี่ขับรถเขาแบบว่าบริการดีมากเลยเนาะเอออยากจะบอกว่า
เย็นมากแอร์
แอร์หนาวมากหนาวแบบไม่ไหวแล้ว อันนี้มาอยู่ที่โรงแรมอะไรนะพี่
แมริออทสุขุมวิทห้าสิบเจ็ด
ไม่รอดสุขุมวิทห้าสิบเจ็ดนะฮะนี่ tie-in ปะเนี่ย
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวหรอ
เสียตังค์เต็ม
เต็มจำนวนนะฮะโอเคงั้นตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปในโรงแรมกันดีกว่านะครับผมไป เชิญครับพี่นุ่มโอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่นิ่มครับ
นี่ตื่นเต้นนะคะทุกคนเราจะกระโดด
ขึ้นไปชั้นสี่สิบห้า สี่สิบห้าแล้วหูพี่ก็จะวิ่งนะออกเดทหรือมั้ย
เอา feel ไหนเอา feel เพื่อน
เอาพี่แฟน
เพื่อนชาย
เพื่อนสาว วันนี้พี่อยากกินอะไรเนี่ย
อยากกินอาหารไทยฟิวชั่น
อาหารไทยฟิวชั่นเอาไปราดหน้าไหม
อยากกินผัดไทย
กะเพราถาดปะ
ฮะ
กะเพราถาด
กูว่าไม่มีมั้ง
ทำไมอ่ะเดี๋ยวไปดูว่าข้างบนมีของให้กินเยอะมากลูลาหมาเห่าไหมพี่นิ่ม
เห่ายังไงเห่าให้ฟังหน่อย
ห้องห้อง นี่เป็นไงที่เดทของผมไม่ใช่ก๊อกแก๊ก เชิญครับพี่นิ่มเนี่ยผมเลือกแบบบรรยากาศคือโต๊ะเนี่ยต้องจองประมาณหลักหมื่นนะครับถึงจะได้นั่งตรงนี้
แค่ได้นั่งเหรอ
บอกเลย ได้นั่ง
ข้าวเหรอ
ข้าวเดี๋ยวสั่งสั่งได้เลยครับนี่ นี่ครับเป็นอันนี้เป็นกับแกล้มครับที่ผมสั่งมาให้พี่นิ่มพิเศษลองชิมดูนี่คือ the best ผมมาที่นี่คือเขารับรองด้วยนี่คืออร่อยมากพี่ลองกินดู
เรากินอย่างนี้ทั้งวันเลยไหม
อร่อยก็ไม่ที่มาอันนี้เขาให้ฟรีผมมากินอันนี้ขอสองสามวันเสร็จปุ๊บผมอิ่มผมก็ลงคือมันอร่อยอ่ะบอกไม่ถูกคือใครมาที่นี่ต้องกิน ขอเขาเยอะๆนะฮะอันนี้ฟรีวิวสวยไหมวิวสวยไหม อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเมนูนะฮะซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าที่นี่เนี่ยเขาสแกนเรื่องโควิดแล้วก็ social distancing ดีมากเนาะพี่คือไม่ต้องห่วงเลยช่วงนี้ก็เที่ยวก็ระวังกันด้วยนะนี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นเมนูฮะเราจะสั่งตัวนี้พี่นิ่มนี่พี่นิ่มเปิดไวน์ไหมเนี่ยเอาสักตัวนี้ไหมห้าหมื่นสี่เอานะพี่อยากกินไวน์ไหมนี่ทุกคนผมจะสั่งตัวนี้ครับห้าหมื่นสี่พี่
ไหนอะไม่เห็น
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เป็นไวน์แชมเปญแชมเปญเอาปะล่ะพี่อยากกินปะล่ะ
ถามจริง ไม่ <laughs>
งั้นพี่อยากกินอะไรสั่งเลยเพราะวันนี้พี่จ่าย บอกก่อน
ถามจริงแล้วค่ะห้าหมื่นสี่จริงเหรอ
ใช่มันเป็นแชมเปญพี่แต่ถ้าเราไม่กินแชมเปญก็มีราคาดีๆใช่
อ๋อ
โอเคงั้นเดี๋ยวขอสั่งกับข้าวก่อนนะฮะอาจจะมืดๆนะทุกคนอยากได้บรรยากาศจริงๆนะครับโอเคไป ตอนนี้เราก็ได้อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยนะที่ผมสั่งเข้ามานะก็มีแซลมอนเทริยากิแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายนะฮะสองร้อยเก้าสิบบาทถ้วนนะฮะ เฟรนช์ฟรายที่นี่อร่อยจริงๆนะอ่ะมาดูตรงนี้หน่อยตรงนี้ก็จะเป็นกุ้งนะฮะพี่นิ่มชอบกุ้งนะฮะ ใช่ชอบกินกุ้งนะฮะตัวนี้ ราคาน่ารักนะฮะเพื่อพี่นิ่มนะฮะและอันนี้จะเป็นบาร์บีคิวนะฮะบอกเลยว่า เหมาะสำหรับพี่มากเลยพี่อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมถ้าผมป้อนเอาง่ายๆ
ป้อนเหรอ
ใช่
เอาเฟรนช์ฟรายก็พอโนโนใหญ่ไปปะไม่สวยอ่ะ
อ่ะ <laughs> พี่ชอบจิ้มอะไรอ่ะ
ทัฟเฟิลอร่อย
นี่เหรอ
눈 앞에 왔잖아.
ดูปากเนชชานะคะ
อ่ะอันนี้ป้อนจริงๆแล้ว
แกงกูทั้งวันอ่ะ
ดู เป็นไงฝีมือผมอร่อยไหมรส
ที่มือผมอร่อยมาก
<laughs> บรรยากาศเป็นไงพี่ ชอบไหม
วิวสวยค่ะ
มาเดี๋ยวผมมาพาทุกวันเลยพามาทุกวันเลยเช้ากลางวันเย็นเดี๋ยวขอทานข้าวทานอาหารดินเนอร์สุดหรูย่านทองหล่อนิดนึงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแบบพูดคุยเล็กน้อย ไป โอเคฮะตอนนี้ก็เราก็รับประทานอาหารดินเนอร์สุดหรูไปแล้วนะฮะ
ดินเนอร์
จริงนะฮะเป็นไงบ้างรสชาติอาหาร
อร่อยค่ะ
อิ่มไหม
มาก
อยากกินพิซซ่าอีกสักถาดไหมครับ
พอละ
โหส่งไปอย่างนี้แบบเราเขาไม่รับแบบทุกคนแต่ก็ชอบก็ชอบปกติชอบกินพิซซ่าปะ
ชอบกินพิซซ่าตอนที่หิวมากๆก็อยากกินพิซซ่า
แล้วตอนนี้หิวปะ
ตอนนี้อิ่มแล้ว
แล้วจบจบนี้พี่ไปไหนต่อเนี่ยจบนี้ไปไหนต่อ
อยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้านนะผมไปส่ง
อยากถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อนนะ ถ่ายเสร็จแล้วกลับบ้านนะผมไปส่งได้ปะ
ก็ได้
แน่นอนนะครับก็เดี๋ยวหลังกลับบ้านมึงก็ไปส่งฝากไปส่งคนขับรถหน่อยนะเดี๋ยวกูจะพักที่ห้องพี่เขาสัก
นั่งแท็กซี่กลับเอง
เออกูนั่งแท็กซี่กลับได้ใช่ไหมพี่ได้เนาะ
นอนบ้านพี่ก็ได้
จริงปะเนี่ย
นอนกับผัวพี่อะ
<laughs> อ่าโอเค อันนี้ยอดบินก็มาแล้วทุกคนที่นี่มีคนละครึ่งไหมพี่
ไม่ได้สมัคร
<laughs> อ๋อเขาไม่ได้รับเล่นมุกโอ้โห
รับแต่เที่ยวด้วยกัน เอารับเฉย
อ๋อมีมีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เที่ยวด้วยกันรับ
อ๋อก็คือจองโรงแรมอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่
อ๋อ ผมขอสแกนแป๊บนึงแล้วพี่
มือเป็นไรอ่ะ
อ๋อมือมือสตาร์ทไม่ติดเรียบร้อย
ร้อยเงินไม่พอ
เอาอะไรมาไม่พอมีสักพันหนึ่งวะ พอแล้วครับ
ขออนุญาตถ่าย เรียบร้อย
ขอบคุณครับ
เท่าไหร่นะ
สามหมื่นหก
ปิดกล้องละ
โอเคครับตอนนี้ก็แบบว่ารับประทานอาหารเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็ถ่ายรูปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวจะรูปแบบเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนได้ชมกันนะฮะบอกเลยว่าวันนี้สนุกมากนะฮะแล้วผมก็แบบ รู้สึกแบบกระชุ่มกระชวยมากเพราะแบบเมื่อกี้เรากินน้ำสับปะรดเข้าไปอ่ะเนี่ยเต็มสิบเท่าไหร่พี่วันนี้
ให้สิบแปดเลย
ไว้โอกาสหน้าทุกคนพี่นิ่มเรามากันอีกแต่รอบหน้าผมขอแบบหลังโควิดดีกว่าโอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราโทรหาพี่ขับรถก่อนนะฮะให้เขามารับข้างล่างเป็นไงชิวๆใช้บริการได้คือแบบวันนี้ประทับใจที่สุดนะฮะไม่ใช่ร้านอาหารไม่ใช่อะไรแต่แบบว่าคนขับรถดีมากถามดิเมื่อกี้นั่งข้างห คือแบบเนี่ยโทรไปคำสวัสดีอ๋อผมขอขอบคุณมากเลยนะครับแบบบริการดีมากทุกคนบริการดีจริงๆใช่ขอบคุณทุกอย่างวันนี้ผมแบบเดินไปสอกใส่เขาเมื่อกี้ผมเดินผิดสอกขอขอบคุณครับ
ทำอะไรก็ขอบคุณหมดทุกอย่าง
วันนี้ก็มาพอหอมปากหอมคอทุกคนดังนั้นวันนี้นะเดี๋ยวรอคนขับรถมาก่อนนะนี่บริการดีมากบริการดีมาก
ทรงเสียมาก
ใช่ ไปพี่นิ่มกลับบ้าน ไปพี่ขึ้นไปเลยพี่
ยืนได้สบาย
บ๊ายบายเจอกัน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะยังไงก็อย่าลืมกด subscribe และก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยตากล้องกลับเองนะครับคุณไปแล้วบ๊ายบาย